พี่ฝนคะ ทำไมผู้ใหญ่ชอบบอกว่าเป็นเมนห้ามใกล้ผู้ชาย อ๋อ เนี่ยเพื่อนตอบแล้วนะ ผู้ใหญ่สอนไม่ถูกนะ ถ้าผู้ใหญ่อยากให้เด็กเข้าใจไม่ใช่พูดว่า ทำไมเป็นเมนถึงห้ามอยู่ใกล้ผู้ชายคะ ควรจะบอกว่าหนูมีเมนแล้ว ถ้าหนู อยู่ใกล้แฟน หรือว่าหนูมีพสพกับแฟน หนูมีสิทธิ์ท้องได้นะคะ ไม่ใช่ว่าหนูมีเมนแล้ว แล้วหนูไปนั่งใกล้ผู้ชาย ไปนั่งตักพ่อ กอดพ่อ เล่นกับพี่ นอนห้องเดียวกับพี่ แล้วหนูจะท้อง ไม่ มันไม่ท้อง มันเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าหนูมีแฟน แล้วหนูไปมีพสพกับแฟน โดยที่หนูไม่ป้องกัน อันเนี้ยหนูจะท้อง มีสิทธิ์ท้องนะคะ เราต้องอธิบายเด็กแบบนี้ เนี่ย พี่ก็อยากจะทำคอนเทนต์แบบนี้นะ เพื่อให้พวกเราเข้าใจนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปค่ะ กระดิ่งไปไหนคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปค่ะ จะได้ทำต่อนะคะ ไม่งั้นเลิกทำจริงๆนะ อ่านคอมเมนต์มากแล้วมันแบบ ขนหัวลุก ถ้าเราอธิบายชอบ inner ใช่ไหม ถ้าเราอธิบายแบบเนี้ย เด็กจะเข้าใจ เด็กจะเลิกถามเลย เหมือนตอนเด็กๆเราเคยถามพ่อแม่ไหม ตอนแบบว่าเอาที่เราจำความได้ตอนประถม พวกเราบางคนก็ยังอยู่ในวัยประถมเนาะ ป.1 ป.2 จำอดีตได้ไหม แบบเคยสงสัยไหม เราเกิดมาได้ยังไง เราเกิดมาได้ยังไง แต่ถ้าเราเอาคำถามเนี้ยไปถามพ่อแม่ พ่อแม่จะบอกว่าอะไร ไอ้ทะลึ่ง มาถามอะไรอย่างงี้ แต่จริงๆเด็กแค่อยากรู้ว่า ฉันออกมาจากไหน ฉันเป็นฉันได้ยังไง พ่อแม่ก็อธิบายไปสิ อธิบายตามแค่ที่เด็กเข้าใจ ไม่ใช่รักกัน พ่อแม่รักกันก็เลยมีหนูออกมา เด็กก็เลยจะมาถามพี่ฝนว่า พี่ฝนคะ หนูมีแฟนแล้วหนูจะท้องไหมคะ พี่ฝนก็ทำหน้าเป็นงองู2ตัวเลยนะคะ หนูมีแฟนแล้วหนูจะท้องไหม ก็เลยต้องถามกลับ หนูมีพสพกับแฟนเหรอคะ ไม่ค่ะ หนูไม่เคยมีพสพกับแฟน แล้วหนูจะท้องไหมคะ question mark 3 อันอยู่บนหัวละ เลยเข้าใจแล้วนะคะว่า เอาอย่างนี้ พ่อแม่คนไหนนะคะ ที่ไม่กล้าตอบคำถามลูกนะคะ มาค่ะ ส่งลูกมาหาพี่ฝนนะคะ เดี๋ยวพี่ฝนจะสอนน้องให้นะคะ เดี๋ยวจะเปิดคอร์สให้นะคะ เปิดคอร์ส พ่อแม่ไม่กล้าคุยกับลูก จริงพี่ยุคเราห้ามพูด ห้ามถาม ถามไม่ได้ ตบปากเลย ตบปากเลย ถามแม่ แม่บอกว่า เก็บเรามาจากกระบอกไม้ไผ่ค่ะ เป็นเจ้าหญิงไม้ไผ่นะคะ เห็นไหมคะ แม่หนูมาจากไหนหรอ อ๋อ เก็บมาจากถังขยะบ้าง เกิดมาจากกระบอกไม้ไผ่บ้าง เด็กก็จินตนาการไปเรื่อย ไม่งั้นมันจะมีคำถามที่ว่า พี่ฝนขา หนูฟินกับตัวเองแล้วหนูจะท้องกับหมอนข้าง หนูจะท้องกับผ้าห่ม หนูจะท้องกับตุ๊กตาได้ไหมคะ เอาจริงๆนะ พี่อ่านคำถามพวกเนี้ย อ่านแรกๆพี่ขำ พี่รู้สึกน่ารักในความ innocent ของเขา แต่เพราะถ้าพี่อ่านเป็นร้อยข้อความพี่รู้สึกหยะแหยงอะแบบโอ๊ย <laughs> อย่างนี้เลยนะ มันไม่ไหว แล้วมันเป็นอะไรซ้ำๆอ่ะ แล้วเราต้องอ่านประโยคซ้ำๆ คนละคนนะ แต่พิมพ์เหมือนกันเดะเลยอ่ะ เราก็เลยรู้เลยว่า เฮ้ย ถ้าเกิดว่าเราสอนเพศศึกษาที่ถูกต้องอ่ะ เด็กจะไม่มีคำถามอะไรแบบนี้เลย ผู้ใหญ่บางคนก็มาด่าพี่นะ แบบคนถามว่าปัญญาอ่อนแล้ว คนตอบว่าปัญญาอ่อนกว่า ฮัลโหล ฉันก็อยากจะบอกนะว่า คนที่ถามเนี่ยเป็นเด็ก คุณเคยเป็นเด็กไหม เขาไม่เข้าใจ เพราะไม่มีใครสอนเขา หนูฟินกับตัวเอง หนูจะท้องไหมคะ หนูท้องกับนิ้วหนูไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าหนูท้องกับนิ้วตัวเอง หนูก็ต้องออกมาเป็นนิ้วโป้ง นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อยอะค่ะ หนูก็เลือกชื่อเอานะคะ ว่าหนูจะให้ลูกหนูชื่ออะไรนะคะ